สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำสังขยาฟักทองนะคะ สูตรเต็มถาดพอดีเป๊ะค่ะ ถาด 10 คูณ 10 ตัดขายเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ หอมหวานมันอร่อยลงตัวสุดๆเลยนะคะ พร้อมเคล็ดลับนึ่งยังไงให้เนื้อเนียนสวย นุ่มเด้งพอดีไม่แข็งแล้วก็ไม่เละเกินค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การทำสังขยาฟักทองนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของฟักทองก่อนค่ะ ฟักทองเลือกที่แก่จัดนะคะ เนื้อเหนียวสีเหลืองเข้มแบบนี้ค่ะ จะได้อร่อย จากนั้นใช้ช้อนคว้านเอาเม็ด เอาไส้ในออกให้เกลี้ยงค่ะ จากนั้นใช้มีดสองคม ฝานเปลือกออกให้เกลี้ยงเหมือนกันนะคะ พอปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เกลี้ยงค่ะ พอล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เกลี้ยงเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็นำมาหั่นค่ะ ใครจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นยาวชิ้นสั้นมากน้อยแล้วแต่ตามชอบนะคะ จากนั้นเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆอีกทีนึงค่ะ จะได้สุกง่ายนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวสังขยานะคะ เราจะใช้ไข่2แบบค่ะ ไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ตอกใส่ชามเล็กๆก่อนค่อยเทใส่นะคะ ป้องกันไข่แตกไข่เสียค่ะ พอตอกไข่เสร็จนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ หัวกะทิลงไปค่ะ ใครจะใช้กะทิคั้นสดหรือกะทิกล่องก็ตามสะดวกตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใครไม่มีใช้น้ำตาลปี๊บได้ ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็น้ำตาลทรายได้ค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบนะคะ จากนั้นใบเตยค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ฉีกหน่อยนะคะ ความหอมจะได้ออกมาค่ะ ใช้ขยำค่ะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ใบเตยจะช่วยดับกลิ่นคาวของไข่ค่ะ เพิ่มความหอมอร่อยมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ถ้ามีก็จะอร่อยมากกว่าค่ะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอขยำทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ ความหอมของใบเตยออกละ จากนั้นบีบเอาใบเตยขึ้นค่ะ แล้วก็เตรียมซึ้งนะคะ ใส่ถาดที่เราจะใช้นึ่งค่ะ ใส่ลงไปจะได้ไม่ร้อนมือนะคะ จากนั้นเราจะกรองตัวสังขยาของเรานะคะ ด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ กรองใส่ถาดที่เราจะใช้นึ่งค่ะ พอเรากรองใส่ถาดเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่ามีฟองค่ะ มีฟองช้อนฟองออกให้เกลี้ยงนะคะ สังขยาของเราจะได้เนื้อเนียนสวยค่ะ พอเราช้อนฟองออกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นพักไว้ให้ฟองหายไปประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งหน้าด้วยฟักทองที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ พอแพรพักสังขยา 15 นาทีได้นะคะ ฟองเริ่มหายไปหมดแล้วค่ะ จากนั้นเราจะ ใส่ตัวสังขยาที่เราหั่นเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปให้เต็มถาดพอดีค่ะ พอเต็มถาดพอดีนะคะ จากนั้นเราก็พักไว้ก่อน ไปตั้งหม้อซึ้งเตรียมที่จะนึ่งได้เลยค่ะ จากนั้นตั้งหม้อซึ้งนะคะ พอน้ำเดือดให้เบาไฟลงเหลือไฟอ่อนสุดนะคะ จากนั้นยกหม้อซึ้งถาดขนมสังขยาของเราค่ะ ยกขึ้นนึ่งค่ะ จากนั้นปิดฝาค่ะ ปิดฝาแง้มไว้นิดหน่อยนะคะ ให้ความร้อนผ่านค่ะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะคะ ว่าเบามากเบาน้อยค่ะ เราจะมาเปิดฝาทุกๆ 10 นาทีค่ะ เคล็ดลับทำให้เนื้อสังขยาของเราเนียนนุ่ม ไม่เป็นฟองอากาศ อร่อยนะคะ พอครบเวลา 10 นาทีค่ะ จากนั้นเราจะมาเปิดฝาเพื่อระบายความร้อนนะคะ สังขยาของเราจะได้เนื้อเนียนสวยค่ะ ไม่เป็นฟองอากาศนะคะ เปิดทิ้งไว้ประมาณสัก1 นาทีค่ะ พอครบเวลา ก็ปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ เราจะเปิดทุกๆ 10 นาทีแบบนี้ เปิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ 1 ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วแต่ขนาดความหนาของถาดของแต่ละคนที่ใช้นึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีตอนขนมสุกเลยค่ะ นี่พอนึ่งครบ 1 ชั่วโมงแล้วค่ะ เปิดประมาณ 5-6 ครั้งนะคะ ขนมของเราก็สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็น พอเย็นตัวขนมก็จะเซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดดูกันค่ะ สังขยาฟักทองของเราก็เย็นตัวดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดดูกันนะคะ ใช้มีดเล็กๆคมๆหน่อยค่ะ ใครมีไม้บรรทัดใช้ไม้บรรทัดทาบจะได้ตรงสวยนะคะ หรือถ้าเกิดใครไม่มีก็ ใช้มือ ตัดเอาเลยก็ได้ค่ะ สังขยาฟักทองของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เนื้อเนียนๆนุ่มๆแบบนี้ค่ะ สูตรนี้สูตรเต็มถาดค่ะ พอใช้ถาด 10 คูณ 10 นะคะ ตัดขายชิ้นละ 20 ก็ยังมีกำไรเกินครึ่งค่ะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ หอมหวานมันอร่อยลงตัวสุดๆเลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ